สวัสดีครับ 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 อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูรถใหม่ครับ ทีมงานโชคนิธิครับ อันนี้เขาขอลองเจ้าเหลืองครับ เจ้าแมวมาครับ นี่ เดิมเขามีนี่ครับ โกเบครับ สองร้อยครับ ป้ายแดงครับ เขาอยากเปลี่ยนแนวใหม่บ้างครับ ลองลองเซวีบอกอยากลองมากครับ อืม อยากลองเปลี่ยนแนว ตัวนี้เป็นแคทครับ สามหนึ่งสาม ดี ดี ทู จี ซี ครับ ของใหม่ อันนี้โปรไฟล์ดีครับ ผมชอบเอกลักษณ์ของแคทนะครับ นี่ดูสเปคเขาครับ ขนาด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักครับ น้ำหนักของปุ้งกีนะครับ นี่ นี่ดูสเปคเอาเลยครับ มี nameplate เพจแท้เลยครับนี่ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาครับ นี่ ก็จะเชื่อมนี่ครับ กันสึกนะครับ กันเมื่อกี้สึกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เอ่อ แต่งให้เรียบครับ เขาจะเอาหลังเมื่อกี้ถู เรียบกริบ ตั้งช่องตัวเอง
ยังเลยวันวันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
นู โอ้ เดี๋ยวไปดู nameplate ครับ สองพันยี่สิบ จริงเลย นี่ ตัวนี้ก็อยู่ที่สามล้านห้านะครับ เงินสด เจวีบอก เอ่อ ดาวมาห้าแสนครับ ก็เอาสามล้านมาหารจำนวนงวดนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยครับ พูดง่ายๆก็ เครดิตนะครับ ไม่ต้องถามถึงครับ ดูเครดิตเขาครับ เครดิตครับ อันนี้พอจะเป็นเครดิตได้ไหมครับ ก็มีสวนน้ำ มีกิจการหลายอย่าง มีหัวลาก มีสองร้อย ก็ถ้าระดับนี้ก็ ไม่ต้องพูดถึงเครดิตมากมายครับ แล้วรถก็ได้ก่อนกำหนดครับ รถมาส่งก่อนกำหนดเลย ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนนะครับ แล้วก็สู้ดินแข็ง เพราะว่าสุดๆนะครับ รถใหม่ไม่ต้องดูแล้วครับ จุดไหนก็สวยครับ ก็อยากติดตามก็ติดตามได้เอ่อ ซี วี หกล้อซิ่งนะครับ อุ้ยใหม่หมดเลยครับนี่ภายใน ถุงยางยังไม่แกะเลยครับ ดื้อๆหน่อยนะครับ อันนี้เอ่อนี่ ชั่วโมง โอ้ยเป็นดิจิตอลครับ สี่ชั่วโมง ดูครับหน้าปัดไฮโซแบบใหม่ครับ
อยากขึ้นอยากขึ้นขึ้นเด้อแบบปูพาขึ้น
สวยดีครับ อุ้ย
อยากขึ้น
ของใครนี่
อยากขึ้นไปดูอยากขึ้นไปดูแบบปูพาขึ้นไปย่านเนี่ยพาขึ้น
แคเรียตัวเดียวครับ โรลเลอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโรลเลอร์หกครับ ไม่รู้จะติตรงไหนครับ รถใหม่เนาะ เจิมครับ อันนี้เอาไว้ลากรถจมเนาะ ตลอดเลยพกติดตัวตลอด
ไม่เป็นไร
<laughs> ป้าพ่อไหมนี่หรือเอาอีก
นะครับ <laughs> ยัง
เอาอีกเนาะ นี่
กิเลสยังไม่
<laughs>
ครับ
อือหืออือหืออือหืออยากคืนนี้ นี่ทำพิธีเจิมนะครับ เพราะว่า รถทุกคันมีแม่ยานาง ตอนนี้ก็สิบสามตันห้าครับน้ำหนัก ก็ พอๆกับโกบีร้อยสี่น้ำหนัก
มานี่ มันนี่มันเหมือนข้าวมันมีแต่ดิน ไปดูได้ครับมีแต่ดิน ข้าวเปียก
เดี๋ยว
ข้าวเปื้อน